นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ เรียนผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ รองผู้อำนวยการ คณาจารย์ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนพยาบาลศาสตร์ทุกคนค่ะ ดิฉันนักเรียนพยาบาลศาสตร์ประภาพร สหนาภิไกร ชั้นปีที่ 4 ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ พิธีการในห้องโปรศาสตร์กฤษณะแห่งนี้ จัดเป็นตัวแทนของการบายศรีสู่ขวัญ เพื่อทำการรับขวัญน้องชั้นปีที่ 1 โดยพี่ปี 4 ทุกๆคนขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่ชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 2 ที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะ ในการรับขวัญให้แก่น้องๆทุกคนค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตเล่าถึงประวัติของความเป็นมาพิธีบายศรีสู่ขวัญอย่างคร่าวๆนะคะ พิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของคนไทย ด้วยความเชื่อที่ว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับขวัญ ซึ่งมีหน้าที่รักษาประคับประคองชีวิต และติดตามเจ้าของไปทุกหนทุกแห่ง การทำพิธีสู่ขวัญจึงเป็นการเชิญขวัญที่หายไปให้มาอยู่กับตัว และเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง มีสติและไม่ประมาท ส่งผลในการทำหน้าที่ต่างๆบรรลุความสำเร็จได้ตามความมุ่งหมาย สำหรับนักเรียนพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ซึ่งเป็นช่อประดู่ใหม่ช่อที่ 44 ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ทุกคนต่างก็จากบ้านของตนมาสู่รั้ววิทยาลัยแห่งนี้ ถึงแม้ว่าเราจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้ได้สักพักแล้ว แต่การที่ต้องอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลจากบ้านของตนเอง รวมถึงการที่ต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตและการเรียนฝึกหัดศึกษา อาจทำให้น้องบางคนรู้สึกท้อ ขาดกำลังใจในการใช้ชีวิตในรั้ววิทยาลัยแห่งนี้ การจัดพิธีกรรมพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้เป็นไปเพื่อการสร้างขวัญและกำลังใจให้ดีขึ้น ช่วยให้มีพลังและเกิดความเข้มแข็ง สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในการใช้ชีวิตและการฝึกหัดศึกษา และเป็นการแสดงถึงการต้อนรับและการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปขอให้น้องๆทุกคนค่อยๆหลับตาลงค่ะ
โอ้ ละนะ น้องเอ๋ย
ลา ลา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  โอ้ น้องเอ๋ยพี่นี้ขอชื่นเชยจะมิเลยแรมไกล จะรักเจ้า ดังดวงใจ มิคลายนายนา ลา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  พี่จะรับขวัญเจ้า เอามาเข้าเป็นขวัญจิต จะรักดังชีวิตใจคิดกรุณา ลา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  ขอจงหายโศกพ้นภัยหายโรคให้มีโชคนะน้องยา จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ลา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  พันมัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดังใจ พี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ใจ ผูกพั น โอ้ ละนะ น้องเอ๋ย ลา ลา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  โอ้ น้องเอ๋ยพี่นี้ขอชื่นเชยจะมิเลยแรงไกล จะรักเจ้า ดังดวงใจ มีคลายนายนะ ลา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 พี่จะรับขวัญเจ้าเอามาเข้าเป็นขวัญจิต จะรักดังชีวิตใจคิดกรุณา ลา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  ขอจงหายโศกพ้นภัยหายโรคให้มีโชคนะน้องยา จะเอาได้ยาว ขาวบริสุทธิ์ ลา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  พันมัด ผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า ลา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  เหมือนดังใจพี่ ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ใจผูกพัน
ขอให้น้องๆค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ
เจ้านั้น มาตามที่เจ้าฝันใฝ่ และตามจุดหมาย ดังใจที่เจ้ามองหา หรือเจ้าจะไปให้ถึงเส้นชัยในวันข้างหน้า ดวงจิตดวงตาจะหวังไขว่คว้าสิ่งที่สวยงาม ยืดข้อมือน้อยน้อย คอยรับการพันผูก ผูกใจกาย ให้ทองเคียงคู่กัน ให้ใจดวงน้อย ลอย คล้อยไปในฝัน เก็บดวงตะวันเอาพระจันทร์มาไว้แนบเคียง ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญใจของพี่ หน้าที่แห่งนี้ ยินดีต้อนรับเสมอ โลกหมุน ให้เราได้มาพบเจอ ไม่ใช่ละเมอเราได้เจอกันแล้วจริงๆ ยื่นข้อมือน้อยน้อยคอยรับการพันผูก ผูกใจกาย ให้คอเคลียร์ผูกกัน ให้ใจดวงน้อย ลอยคล้อยไปในฝัน เก็บดวงตะวันเอาพระจันทร์มาไว้แนบเคียง เก็บดวงตะวันเอาพระจันทร์มาไว้แนบเคียง
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการผูกขวัญให้กับนักเรียนพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 โดยคณะครูค่ะ น้องๆปี 1 สามารถเข้าไปหาคุณครูได้ทุกท่านเลยนะคะ สำหรับน้องๆท่านไหนที่รับการผูกขวัญจากคุณครูแล้ว ให้เดินไปหาพี่ปี 4 ที่อยู่ด้านในสุดของห้องก่อนนะคะ เพื่อให้พี่ปี 4 เป็นตัวแทนในการผูกขวัญให้กับน้องๆค่ะ และเมื่อน้องๆได้รับการผูกขวัญจากพี่ปี 4 เสร็จแล้ว ขอให้น้องๆกลับมานั่งที่เดิมนะคะ
ไปเลยไปเลยสองฝั่งเลย ไปเลยไปเลยเดินเข้าไปเลยค่ะ ไปเป็นแถวเลย
ตรงไหนก็ได้ หมดแล้วหมดแล้วนี่ไง ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ ต่อไปขอเชิญตัวแทนน้องปีหนึ่งในการมอบพวงมาลัยแก่คณะครูค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนาวาเอกหญิงศรีสุพร รูธีรวัฒน์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ได้กล่าวอวยพรสักเล็กน้อย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเรียนพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ค่ะ
รองผู้อำนวยการ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ คณาจารย์ และนักเรียนพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือที่รักทุกคนนะคะ ครูก็รู้สึก เป็นเกียรตินะคะ แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เข้ามา เป็นประธานในการ ร่วมกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญนักเรียนพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่1ในวันนี้นะคะ ก็กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของไทยนะคะ ที่จัดทำขึ้นเพื่อเรียกขวัญและก็กำลังใจให้แก่ผู้ที่เข้ามาใหม่ ซึ่งขวัญตามความเชื่อของพระพุทธศาสนาคือความรู้สึก ถ้าขวัญผู้ใดอยู่กับตัวจะช่วยส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง เมื่อมีขวัญ ที่มั่นคงย่อมส่งผลให้การประกอบภารกิจหน้าที่นั้นๆบรรลุผล สำเร็จตามความมุ่งหมายนะคะ สำหรับนักเรียนพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่1ก็ครูก็ขอแสดงความยินดีนะคะที่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักเรียนพยาบาลศาสตร์ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือ ก็ที่นี่ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียนนะคะ เราจะอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอยู่อย่าง แม่ พ่อนะคะ ก็ต้องบอกว่าพี่ป้าน้าอานะทุกคนก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ อยู่รวมกันช่วยเหลือกันดูแลกัน ที่ผ่านมาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีไหม ดีค่อยอ่ะ <laughs> ดีไหมคะ ใครดูแลหนูบ้าง คุณครูพี่ๆถูกเรียกซ่อมไหมยัง ยังนะ <laughs> พี่ซ่อมน้องหรือยัง อยากจะซ่อมน้องไหม อยากมากเลย <laughs> พี่เขาเอ็นดูนะคะแต่ก็อย่าเอ็นดูน้องนานมากเกินไปนะฮะให้น้องพักผ่อนมากบ้างนะคะ ก็ครูหวังว่ากิจกรรมบายศรีสู่ขวัญวันนี้นะคะจะช่วยเสริมพลังใจให้กับนักเรียนพยาบาลศาสตร์ทุกคนนะคะของปีที่1นะคะให้เข้มแข็งแล้วก็ สามารถฟันฝ่าอุปสรรคนะคะที่พักที่นอนที่มัน อาจจะดีกว่าบ้านหน่อยหรือว่าแย่กว่าบ้านก็อดทนหน่อยนะ แล้วก็การเป็นอยู่เราก็ต้องสร้างความอดทนนะคะในการเป็นนักเรียนพยาบาลของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือซึ่งก็เป็นกึ่งกึ่งทหารพอจบแล้วนักเรียนก็จะต้องเป็นทหารอาชีพนะคะ เราจะมีอัตราบรรจุให้นักเรียนในอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็อาจจะได้เป็นทหารอาชีพเพราะฉะนั้นการเป็นทหารอาชีพก็อดทนตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมคะกิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อตอนเย็นก็ อดทนมากแล้วก็ สร้างความสามัคคีไหมคะ เห็นไข่บางกลุ่มก็แตกละเอียดเลย <laughs> บางกลุ่มก็ยังอยู่นะ ครูก็ไปดูพี่ๆก็จัดให้ดีมากให้ดีนะคะ ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ไปตั้งใจเรียน ประสบความสำเร็จในการเรียน นะคะ ผ่านพ้นการสอบ Comprehensive แต่ละชั้นปีไปได้ด้วยดี ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็สอบใบประกอบวิชาชีพนะคะ ทั้งพี่เขารับใหญ่เลย เพราะว่าท่านใกล้จะจบอยู่แล้ว นะคะ ผ่านครั้งแรก 100% นะคะ รวมทั้งน้องๆด้วยนะคะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ เรียนแค่4ปีพอไม่ต้องเรียนมากนะคะ ถึงครูจะดูแลอย่างดีก็เอาแค่4ปีก็พอนะคะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ถ้าเราอยู่ดูแลกันอย่างดีเราจะไม่มีเจ็บป่วยนะคะ พักผ่อนเยอะๆ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่าทำงานให้เต็มที่ พักผ่อนมากๆนะคะ แต่อย่านอนนานเกินไปนะ หัวใจมันจะเต้นช้าลง ก็ให้นอนแค่เท่าไหร่คะ กี่ชั่วโมง 6 ถึง 8 ชั่วโมง อย่าเกิน 8 นะ 8 แล้วมันจะช้าลงทั้งสมองและหัวใจนะคะ เดี๋ยวจะเล่าว่าผู้บัญชาการเนี่ยมีปรัชญาการดูแลตัวเอง 5 ประการ คุณครูทราบไหมคะ 5 ประการมีอะไรบ้าง ก่อน 8 โมงเช้าท่านทำอะไร ออกกำลังกาย เสร็จแล้วท่านทำอะไรคะ
อาบน้
รับประทานอาหาร <laughs> รับประทานอาหารเสร็จแล้วท่านทำอะไรคะ
ำ ขับถ่าย
เตรียมตัวทำงานนะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่ยากก่อน เพราะฉะนั้นปีหนึ่งจะเจอสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญนะคะ เมื่อนักเรียนผ่าน วิกฤตนี้ไปได้ ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ นักเรียนจะประสบความสำเร็จ พอเป็นปี4ก็จะสบาย พี่เขาสบายไหมปี4เนี่ย พี่เขาสบายไหม ไม่สบาย ก็คือสบาย สบายอกสบายใจ เพราะใหญ่กว่าคนอื่นเขาแล้วนะ มีน้องๆมารับความ ลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ น้องปีหนึ่งนะคะ ทำตัวให้เป็นน้องที่น่ารัก พี่ก็ทำตัวให้เป็นพี่ที่น่ารักนะคะ ดูแลรักใคร่น้องนะคะ แล้วก็ให้ความน้องให้ความเคารพพี่นะคะ ตามชั้นปี แล้วก็ให้ความเคารพครูบาอาจารย์ตามหน้าที่ ทุกคนมีบทบาทหน้าที่เช่นเดียวกัน ดูมาในลักษณะของ นักเรียนพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ พี่ก็เป็นพี่ของวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์ นะคะของพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ครูก็มีหน้าที่ในการดูแลพวกหนูให้มีความสุขกายสบายใจและเรียนประสบความสำเร็จเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ก็ขอให้ใช้ชีวิต ในบ้านหลังที่สองนี้อย่างมีความสุขนะคะ มีความสุข คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ก็ตั้งใจมาแล้วนะ ยังไงก็เปลี่ยนใจไม่ได้นะคะ ท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะคะ โปรดดลบันดาลประทานพรให้ ทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะ มีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพจิตเข้มแข็งนะคะ แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรง ประสบความสำเร็จใน ชีวิตการเป็นนักเรียน ชีวิตการรับราชการ และเป็น ต่อไปก็มีครอบครัวที่ดีนะคะ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะสำหรับพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ในนามของตัวแทนคณะนักเรียนปกครอง นักเรียนอนุบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 4 และนักเรียนอนุบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ขอขอบคุณผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครูทุกท่านค่ะ ที่ได้ให้ความกรุณาในการเข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกข้อมือรับขวัญน้องๆชั้นปีที่ 1 ดิฉันเชื่อว่าน้องๆชั้นปีที่ 1 ทุกคนจะรู้สึกประทับใจ อบอุ่น และซาบซึ้งกับพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้นะคะ สำหรับงานเลี้ยงรับน้องนะคะ จะเริ่มขึ้นในเวลา 18:40 น.ค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอโทษ
ให้คุณครูออกไปก่อน อะไรนะ